สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ แปด ไม้เท้า สิบ ดาบนะคะ อืม และเป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดิน อ่าไม่ใช่ธาตุดินสิ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณคิดดีแล้วนะคะ ที่ตัดสินใจ สื่อสารพูดคุย อ่ะ เคลียร์ ปัญหาแล้วจบ นะคะ แล้วจบ จบในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าอาจจะจบความสัมพันธ์ หรืออาจจะจบปัญหาแล้วเริ่มต้นนะคะ นับหนึ่งให้โอกาสกันใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นปัญหาที่สามารถที่จะแก้ไขให้อภัยกันได้ นะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเลือกที่จบปัญหาที่สะสมมานาน ไม่ว่าจะคุยกันกี่ครั้งนะคะ ปรับจูนกันกี่ครั้ง ก็วนลูปกลับมาอยู่ที่จุดจุดเดิม มันเหมือนกับว่ายิ่งคุยยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งแก้ปัญหามันยิ่งเพิ่ม นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะตัดสินใจที่จะพูดที่จะสื่อสาร แล้วก็โอเคงั้นคืนอิสระให้กัน นะคะ ต่างคนต่าง move on อืม ประมาณนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ต่างๆ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Justice นะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เก้าดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นในชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันยังไม่ได้มีการ ตัดขาดกันนะ ในส่วนของใครก็ตามที่เป็นคู่สามีภรรยาที่แบบจดทะเบียนสมรสหรือว่า ทางพฤติกรรมนิติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่รับรู้เป็นที่รับรู้นะคะ ต่างๆเนาะ เอ่อ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันยังยื้อๆกันอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่ในเดือนธันวาคมนี้มีโอกาสที่คุณจะได้จัดการปัญหาให้มันจบสิ้นลง นะคะ มีโอกาสที่คุณจะเขาเรียกว่าถ้าใคร ตัดสินใจที่จะแยกทางกันเลิกลาหย่าร้างนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่ามันมีหน้าไพ่ของเอกสารกฎหมายสัญญานู่นนี่นั่น พฤติกรรมนิติกรรมอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นเองนะคะ อืม แล้วก็อาจจะมีการแบ่งผลประโยชน์สินสมรสนะคะ หรือ เอ่อ แบ่งในส่วนของภาระความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็มีขึ้นมาเช่นเดียวกัน นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่ถามว่า energy โอเคไหม มันรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ เอ่อ มัน มันไม่มีใครมีความสุขหรอกที่ ที่จะต้องแยกทาง หย่าร้าง หรือว่าล้มเหลวในชีวิตคู่ คุณนึกออกปะ อืม แต่ที่สุดแล้วถ้าหากว่ามันถึงทางตันนะคะ แก้ยังไงก็ไม่ได้ พยายามยังไงมันก็ไม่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 โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายมันก็แค่ คืนอิสระให้กันและกัน มันน่าจะ มีความสุขมากกว่า อันนี้ก็คือใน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 ส่วนของคนสองคนนะ เออ แต่ถ้าในส่วนของครอบครัวธุรกิจหรือว่าลูกบริวารต่างๆนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะมีการตกลง ในส่วนของความรับผิดชอบนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะ อืม ไม่ได้ทิ้ง นะคะ ก็ ก็ ก็จะมีการสื่อสาร ก็จะมีการ ทำสัญญาหรือว่าตกลงอะไรกัน ในส่วนนี้ด้วยนะคะ มีหน้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน อืม แต่สำหรับคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้จดทะเบียนหรือว่า เอ่อ ไม่ได้มีภาระความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเลือกที่จะ โอเคตัดแหละ มันตัดเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะเป็นการแบบ ตัดแบบเลือกที่จะแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่มองหน้ากันอีกเลยอะ อืม ก็คือต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกัน แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย นะคะ จะมีการถูก เขาเรียกว่ามีการบล็อกนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น เพราะไม่รู้สึกว่าชาวธาตุน้ำน่าจะ เอ่อ อาจจะทำใจไม่ได้นะคะ ทำใจไม่ได้ที่นี่หมายถึงว่า โอเคเราลืมไม่ได้แหละ เราพยายามแล้ว มันเหลือสิ่งสุดท้ายที่จะทำก็คืออาจจะเป็นการบล็อกการปิดกั้นนั่นเองนะคะ ที่คุณจะทำ เนาะ แล้วก็ คืออาจจะแบบต้องใช้วิธีนี้อะไรเงี้ย หักดิบเลยอะไรเงี้ยนะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ สถานการณ์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ต่อคนคนนั้นคู่กรณีของคุณนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Star ค่ะ สองเหรียญนะคะ เห็นไหม คุณแบบ ใจคุณยังแบบไปไปกลับกลับกับเขาอยู่เลยอะ คุณน่าจะตัดเขาไม่ได้หรอก เออ สิบเหรียญค่ะ มันผูกพันเนาะ อืม มันคบกันมานานแหละ และเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ อืม ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยัง ยังมีความผูกพัน ยังมีความรัก ยังมีความอาลัยเสียใจ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ แต่ไม่ใช่คุณไม่พยายามนะ ไม่รู้สึกว่าคุณพยายามมากๆที่จะ move on ให้ได้ พยายามที่จะไม่คิด พยายามที่จะเอาตัวเองออกจาก ความรู้สึก toxic นั้นได้อะ แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามอย่างมากๆยิ่งยวดเลยทีเดียว นะคะ ที่จะเอาตัวเองออกมา พยายามที่จะเยียวยาหัวใจ พยายามที่จะฮีลใจตัวเอง ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีมันจะเป็นการ move on สามก้าวถอยหลังสี่ก้าวก็เถอะนะคะ แต่คุณก็ยังมีความพยายามนะ เออ ที่แบบ คือเหมือนกับคุณรู้ตัวเองอะว่า เอ้ย เราควรจะต้องทำยังไง แต่แค่ว่ามันอยู่ในกระบวนการของการจัดการความรู้สึกแล้วก็จิตใจของคุณ อาจจะต้องใช้เวลาค่ะนะคะ แต่ถามว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้ ยังไม่ได้นะคะ ยังยังตัดใจไม่ได้ถึงแม้ว่าตัวจะออกมาแล้วก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มันรู้สึกว่าตัวเขา เป็นห่วงคุณนะ อืม เขาเป็นห่วงคุณ เอ่อ เขายังแอบดูแอบส่อง แอบมอง ถ้าส่องในโซเชียลไม่ได้ก็อาจจะแอบถามคนรอบข้างคุณว่า เอ้ย คุณเป็นยังไงบ้าง คุณหลังจากที่แบบตัดสินใจแบบนี้แล้ว คุณโอเคไหมนะคะ อยู่ได้ไหม นู่นนี่นั่น มันรู้สึกว่าเขายังเป็นห่วง เขายังแอบดู เขายังมีความ อ่า เป็นห่วงคุณอยู่อะ เออ ไม่ว่าจะในฐานะของ ของคนที่เคยรักกัน หรือว่าของคนที่แบบเคยเป็นครอบครัวกัน หรือว่า เป็นความรู้สึกที่ยัง ยังอยากที่จะปรารถนาดีให้ ให้กับคุณอยู่ก็ตามอะนะคะ อืม เหมือนกับว่าเขายังเป็นห่วงคุณอยู่ เขาพยายามดูว่าคุณขาดเหลืออะไรไหม ต้องการความช่วยเหลือไหม เขายังอยากที่จะหยิบยื่นไมตรี หรือว่าหยิบยื่นน้ำใจให้กับคุณ อืม มันเหมือนกับว่าตัวเขาคิดว่าเราเลิกกันแล้วอะ คือเราไม่ใช่คนรักกัน แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียดกันไหม อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ที่ไม่แบบ เออ สัมผัสได้อะ มัน มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณกับเขาที่รู้สึกต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้เนาะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แปดดาบค่ะ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่า <laughs> ขอโทษค่ะ ไม่รู้สึกว่าคุณ คุณน่าจะปิดใจอ่ะ เออ คุณน่าจะแบบ เหมือนกับขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ถามว่าในอนาคตแน่นอนค่ะ เมื่อคุณเป็นโสดมันมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ มีคนเข้ามา เรื่อยๆ มีคนเข้ามาแบบพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย มีคนเข้ามาตามตื้อตามจีบตามนู่นนี่นั่น นะคะ แต่หมายรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมเลย คุณไม่พร้อมเลยนะ คุณแบบ เหมือนกับขอเวลาในการฮีลใจตัวเอง อยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่จะรักษาแผลใจ เพื่อที่จะรักษาแผล เอ่อ เขาเรียกว่า ความทรงจำพวกนั้นที่มันยังลืมไม่ได้กับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา หรือว่าความสัมพันธ์ที่จบ ลงไป นะคะ อืม เนาะ เหมือนกับ ถามว่าคุณ ถามว่าคุณแบบ เขาเรียกว่าเข็ดไหมอะ หมายว่าคุณไม่ได้เข็ดนะ แต่คุณเหมือนกับ ยังไม่พร้อมมากกว่านะคะ ตรงนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าถ้าเรา เราไม่อยากไปเป็นภาระหัวใจของใคร หรือว่าเราไม่อยากเอาใครมาแทนที่ใครอะ เออ เราไม่อยากแบบ ทำ ทำร้าย อีกคนนึง หรือว่าคนใหม่ที่ ที่เดินเข้ามา แล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันจะเป็นประมาณนี้ น่าจะต้องใช้เวลาจริงๆนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ หกเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ The Sun ค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณมองไปไกลๆ มองไปไกลในที่นี้หมายถึงว่ามองอนาคตของคุณไปให้ไกลมากที่สุด คุณอยากจะเป็นคนแบบไหน คุณอยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตการงาน ความมั่นคงอะไรต่างๆของคุณ ตอนนี้ เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่คุณจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น เหมือนกับที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณก็จะได้ทำ สิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้วคุณยังไม่ได้ทำคุณก็จะได้ลงมือทำแล้วณตอนนี้นะคะ ดังนั้น อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปจบไปแล้วให้มันจบไปค่ะ ให้อภัยเขา ให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยตัวเอง เพื่อที่จะได้ให้โอกาสตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะเดินหน้าต่อ หมายรู้สึกว่าคนเราอะค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่ผิดพลาด หรือว่าในสิ่งที่มันเสียใจ หรือว่าในสิ่งที่มันแบบ เป็น toxic อะไรต่างๆได้อะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหาจุดขาวเล็กๆ จุดสีขาวเล็กๆบนกระดาษสีดำได้ ไม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมามันจะดีหรือมันจะร้ายนะคะ เราสามารถที่จะ หา ข้อดี ข้อคิด ประสบการณ์ กับสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วเราจะได้ไม่ผิดซ้ำอีก เราจะได้ไม่พลาดอีก แค่เปลี่ยนมุมมองนะคะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการ move on เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ